คดีนี้ไปดูหนุ่มนักซุกกับตำรวจนักค้น ค้นเจออะไรไปดู
ผมนายดาบตำรวจนฤดลพลรักษา ผบหมู่จราจรสนบางรักตรวจจับเป็นมอเตอร์ไซค์
คุณตำรวจเรียกนายคนนี้มาเป่าแอลกอฮอล์ก็ปกติไม่ยอมง่ายๆครับ
เมาเปล่าเนี่ย
โอ้โหไม่เมาเมาที่ไหนเรานี่หน้าอย่างผมนี่เหมือนคนเมาไงเรา
เป่าหน่อยดิ
โอ้โห ไม่ต้องเป่าแล้วครับก็บอกว่าไม่เมา
พอคุณกินเหล้ามา
โอ้โหอ่านี่นี่นี่ผมจะบอกให้ฟังนะผมเนี่ยนะไอ้เหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยไม่เจอกันนานแล้วไม่เคยสนใจเลยนี่ขนาดผมขับรถผ่านป้ายโฆษณาที่โฆษณาเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะผมยังไม่เข้าใกล้เลยยกออกห่างเลยครับ
เฮ้ยแล้วเนี่ยอะไรวะ
อ๋อเบียร์กระป๋อง
เฮ้ยไหนว่าไม่เคยใกล้ไง
เฮ้ยกระป๋องเดียวกระป๋องเดียวสงสัยเพื่อนผมครับพอมันกินเสร็จปั๊บมันก็วางทิ้งไว้ที่รถนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ของผม
อ๋อมาทิ้งไว้แถวเนี้ยนะ
ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกระป๋อง
โอ้โหครึ่งโหลเลยเฮ้ยเอา
มีแค่หกกระป๋องเองครับ
เออที่เบียอีกสองแพ็คแล้วข้างรถอีกสองมัดตะกร้าหนึ่งมัดโอ้นี่อีกหนึ่งลัง
อ่านี่ในเสื้อมีอีกสามกระป๋องที่ผมมีอีกสองกระป๋องของผมทั้งหมดเลยพอใจยังเป่าเลยเป่าเลย
โอ้โห
นี่ดูสองร้อยกว่า แอลกอฮอล์จงเจริญจับเลยครับหน้าสอนอบีเบียขายเปล่า
จบมันรับแล้วครับแกแน่มากพกมาขนาดนี้ยังหน้าด้านปฏิเสธไอ้ทุเรศนับรวมๆนี่ก็เยอะกว่าร้านสะดวกซื้ออีกแกเนี่ย
ข้างหน้าตรงแฮนด์น่ะเบียร์กระป๋องอ่ะเปิดเบาะโอ้เจ้าพระคุณเอ้ยครึ่งลังอ่ะที่ใส่หมวกกันน็อกได้คิดว่ามันยัดได้เท่าไหร่อ่ะที่เป็นหลุมเป็นบ่อน้อยๆน่ะเต็มหมดเลยปี๊ดเดียวเป่าขึ้นมาสองร้อย
บอกคุณตำรวจไปสิว่าจะเอาไว้กินเป็นยายาพิษอ่ะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจนฤดลพลรักษาผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.บางรักเจ้าของเรื่องซุกตามรถ